อ๋อ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เออกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เราก็จะมาทำคลิป สอนโหลดเกม Poppy ส่วน Poppy อันนี้คือ Poppy ที่ซื้อมา ในราคา เก้าสิบเจ็ด บาท เออ ซื้อมาในราคา เก้าสิบเจ็ด บาท อันนี้ของโทรศัพท์ ส่วนนี้บนคอม เราจะมาสอนโหลดกัน มา ลบอันนี้ออกไปเลย มันไม่ใช่ของเราแล้ว อ้าว แม่มาพอดีอ่า มา พอเราเข้ามาแล้ว นี่ กดไป อ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้มันขึ้นเลย อืมเฮ็ดคลิปอยู่ โอเค ตรงนี้ ของบนคอม อ๋อ มันต้องโหลดไฟล์ด้วย โอเค เดี๋ยว ไอเกม Poppy อันนี้ เอ่อ ของบนคอมน่าจะเล่นไม่ได้แหละ เออ ไม่ ผมไม่น่าลบอันนั้นเลยอะ โอ้ ไม่น่าลบเติมเงิน เก้าสิบเจ็ด บาทเลย เสียดายเงินละ ไอ อืม อันนี้ช่องน้องผมเองนะครับ ผมอย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆด้วย ช่องน้องผมเอง ตอนนี้ช่องน้องผมผู้ติดตามลืมแล้ว ตอนนี้เพิ่งแบบทำช่องเพียงแค่ไม่กี่วัน
มาคุณผู้ชมเราสัญญาไว้ว่าเมื่อวาน
เดี๋ยว ไม่ใช่ นี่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 
เฮ้ย คุณผู้ชมมันมีเกมป๊อป
เข้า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 ลิงก์เข้าลิงก์ เดี๋ยวเราจะเติมเงิน โอเค ค้นหา อืม ป๊อปปี้ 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 ไม่ใช่ ฮะ เอ๊ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวขอกลับไปโหลดใหม่ก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังโหลดอยู่ ซื้อปุ๊บ เด้งเข้ามาในนี้ปั๊บ เป็นเลยก็ไม่รู้อ่ะไอ้ เงินตู้ เสียไปอีกละ เก้าสิบเจ็ด บาท ซื้อปุ๊บเต่งปั๊บ เต่งเข้ามาในเนี้ย ไอเว็บเนี้ยคือเว็บอะไร แก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่ะ ไอพวกแก๊งหลอกอะ เว็บกองแก๊งคอเซ็นเตอร์ <laughs> ลิ้นพัน มาโหลดเสร็จละ เกม Poppy Playtime แล้วในวันนี้ผมจะมาสอนโหลดฟรี แบบไม่ได้โหลดเติม อ่ะ อย่างแรกให้เข้า Google นี่พิมพ์อ๋อเด็ก ไอ้บ้าเอ้ย พิมพ์ว่า P O P P Y ทีนี้มันก็จะเด้งแบบนี้ แล้วก็ให้พิมพ์ว่า F N E E ฟรี แบบนี้ Poppy ฟรี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พิมพ์ว่า Poppy แบบนี้ พิมพ์ตามเลยนี่เฮ้ย พิมพ์แล้วก็กดเข้าไป พอมาแล้ว เราก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดไปตรงที่มันเป็น อันแบบนี้ ไม่ใช่ใช่ อันนี้ คนละอันคนละอันมันสร้างมาจากสองพันยี่สิบ อืมอันไหนวะอ๋อนี่นี่ ใช่ไหมลืม ลืมละ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ลืมลืม เด็กขี้ลืม เนี่ย Play Store มันจะมีให้ซื้อ แต่นี้เราไม่เสียเงินกันหรอก เมื่อไหร่จะได้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันต้องมีคำว่าฟรีด้วยสิ F N E E ฟรีลืมลืมลืมขออภัยด้วย อืมอันนี้อันนี้ อันนี้แหละอันนี้แหละ Poppy Playtime ฟรี กด เอ้ย อ๋ออันนี้มันให้ซื้อ ลืม เด็กขี้ลืม เด็กขี้ลืมเด็กขี้ลืมอันนี้มั้ง อันนี้นะใช่ไหม โอ้ไม่ใช่อีกแล้ว เด็กขี้ลืม อันนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เด็กขี้ลืม อันนี้ เอออันนี้แหละอันนี้แหละคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกดตรงนี้ นี่มีคะแนนเยอะมาก ต่อไป อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะ นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมโหลดเสร็จ เอ้ย ดูนะ เออกดดาวน์โหลดตรงนี้ ดาวน์โหลด จากนั้นเราก็รอไป นี่นี่นี่รอ รอไป รอรอรอ จากนั้นคุณผู้ชมก็ไปหาทำอะไรรอก่อนได้เลย ไปละ โอเค ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็กดไปคลิกตรงที่มันเลย แล้วก็รอบนี้อาจจะรีบหน่อยนะ โอเค จากนั้นก็ลองมาโหลดนี่ แล้วก็กดติดตั้งไป โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้ว รอติดตั้ง อันนี้ผมเติมเงินนะผมไม่ได้โหลดฟรีใช้เพื่อเงินเลยนะเนี่ย เอาเงินมาทั้งหมดแล้วก็เอามาเติมเกม ใช้เพื่อเงิน เงินแล้วก็เงิน ลงทุนจัด ลงทุนเพื่อคลิปเดียว คลิปเดียวต้องถึงร้อยไลค์ให้ได้ แต่ตอนนี้ก็ร้อยไลค์ละ ผู้ติดตามต้องร้อยคน หรือว่าห้าสิบก็ได้ แค่ห้าสิบก็ดีใจพอ ลงทุนกับเงินก้อน มา จากนั้นก็รอมันโหลด เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเกิดจริงเออเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ ตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วก็ โอ้โหลดไม่เสร็จสักทีอ่ะเด้งแท่งอ๋อไม่ได้เด้งเผื่อกดอันนี้ อืม สรุปแล้วก็ได้แหละ นี่ นี่ได้เกมมาแล้ว ได้ รับประกันเลยว่าได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หลอก ไม่ได้ใช้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เล่นได้ เล่นดี โอเค จบคลิป จบ โอเคไหม